สวัสดีท่านมหาเศรษฐีทุกท่านสวัสดีครับ ผม ชัยทัศน์ผ่องแผ้วนะครับ เข้าสู่ธุรกิจจากการแนะนำของ น้องป้อมนะครับปนัดดาคุยเพียภูมิ ดาบตำรวจสุพัฒน์เถื่อนมูลแสนแล้วก็คุณดายินเถื่อนมูลแสน ผู้ชี้แนะชี้นำโค้ชที่สุดยอดนะครับสาวสวยนะครับคุณหมออิ๋วกุลพัฒน์อินทองครับ ขอบคุณท่านเพชรทั้งสองรหัสนะครับท่านวัชรพลท่านลลิพัฒน์สังเกษตรครับ เหตุผลที่เข้าสู่บริษัท บี ยู จี นะครับ ด้วยเรื่องของสุขภาพแล้วก็ หนี้ ที่มันมากมาย จากการที่เราและครอบครัวสร้างมานะครับผม ก้าวเข้าสู่ธุรกิจด้วยเรื่องของสุขภาพเปิดใจด้วยอัลฟาฟ่านะครับปรบมือให้อัลฟาฟ่าด้วยครับ ปรบมือให้ท่าน ซี อี โอ ท่าน เอ็น วี และท่าน พี ซี ที่สุดยอดมากที่เอาผลิตภัณฑ์ดีๆเข้ามาให้พวกเราทำกิจการตรงนี้ทำธุรกิจตรงนี้ปรบมือให้ท่านดังๆด้วยครับ เป้าหมายนะครับที่จะสำเร็จใน บี ยู จี กับหนี้สินที่มันเยอะที่จะต้องปลด นะครับสัญญากับตัวเองและก็สัญญากับทีมงานขอบคุณทีมงานทุกรหัสครับวันนี้ปรบมือให้ทีมงานผมด้วยครับ และเป้าหมายที่จะพิชิตเดือนนี้คืออีกกันวันแน่นอนครับ และ Silver Star ใน weekend ที่ สามสิบหก แน่นอนครับผม